เอาแนวหยายบ่อยน้ำสวัสดีพี่น้องทุกคนด้วยค่ะมันสีขาวนาหนาวแล้วพี่น้องก็เลยจะต้องเอาอันนี้ขื้นถ้าเกิดว่าเอาขื้นนมันสีพังไม่อันนี้นะมันสีพังโดนน้ำแข็งโดนนี่ยังนะมันสีหักเพราะว่าแม่น้ำวันนี้สีกายเป็นน้ำแข็งเบิดเลย ข้าก็ต้องเอาขึ้นพ่อนานาลอนนาขาจังเอาลงไหมก้อพอพอปูน้องซ้ายอนี้แม่ยาอแ อวนเลิกงานเลยก็มาซอยเมบานพักตากอากาศพี่น้องบพักตากอากาศนาวเย็นเทียบเ้ย ไอเดียบอกอ้วนนั่นน่ะั n ต i ไม่เป็นเครื่องไม้คู่แล้วเอาเสือกว่างแล้วก็ดึงขึ้นไอเดียวกอ้วนนะ

Hei, pystytkö, pystytkö tuo laituri nyt tuossa laittaa? Pystytkö lyödä tuohon ensin kiinni sen ja sitten uudestaan. Mm. No niin, tuosta liina nyt. Noniin, Jorma, oh. mä kiinni, se Mikko no, no niin, Jorma, mä pidän tätä ja kiitän se Mikkolle. No niin, no niin pala se liina nyt sinne. Minä mä pysyn. Minä mä pysyn. Minun pitää se kuitenkin on, se. Päikon, suojapunkan,